เข้าสู่งานแถลงข่าว Thailand's Got Talent Season 5 ขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรของเรา นาเน็ก เกษตรสวัสดิ์ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา
รับเข้าสู่ Thailand Got Talent Season 5 ผมกล้าได้อีกทำได้อีกกับเรโซนาครับ วันนี้คือวันเปิดซีซั่น 5 อย่างเป็นทางการ ตลอดทั้งซีซั่น 4 ซีซั่น 3 ซีซั่น 2 ซีซั่น 1 ที่ผ่านมาทั้งหมดนั้น เกิดเรื่องราวคาดไม่ถึงและปรากฏการณ์มากมายในรายการนี้ครับ ผมอยากจะเริ่มต้นโดยการพาพวกเราย้อนเวลาไปเมื่อ 4 ซีซั่นที่ผ่านมา ดูสิครับว่าความประทับใจและความสำเร็จและสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากมายบนเวทีนี้มีอะไรกันบ้าง
Thailand Got Talent รายการประกวดที่เปิดโอกาสสำหรับทุกคน ตลอด 4 ปีที่ผ่านมาพวกเขาเหล่านี้ คือความภาคภูมิใจ คือแรงบันดาลใจ ที่ทำให้พวกเรายังคงเดินหน้าต่อไป และนี่คือผลแห่งความสำเร็จที่พวกเขาเลือกจะคว้าโอกาสจากเวทีนี้เพื่อที่จะต่อยอดความฝันในชีวิตต่อไป
ก็ไม่ต้องเรียกร้องก็ไม่ต้องเสียใจ เพียงบนสวรรค์ได้มองข้างขวาที่ไม่เคยฝันว่าจะมีสักวัน
หัวใจบอกฉันให้คิดถึงเพียงแต่เธอไม่รู้
ยากพอไม่เป็นไร แค่เห็นมุมโลกดาวดวงยาวกำใจ
และในปี 2015 นี้ การกลับมาอีกครั้งของ Thailand Got Talent Season 5 กล้าได้อีก ทำได้อีกกับเรโซนาโดยครั้งนี้เรโซนายังคงยืนยันเจตนารมณ์คือการนำโอกาสและความยิ่งใหญ่กลับมาอีกครั้ง เพื่อตอกย้ำพลังและผลักดันความสามารถที่มีอยู่ในตัวคนไทย ให้ออกสู่สายตาคนทั่วโลก อีกทั้งในเรื่องของ production ที่ปีนี้นอกจากจะเน้นความยิ่งใหญ่ตระการตาที่เพิ่มขึ้น เรายังเปิดมุมมองวิสัยทัศน์ใหม่ให้กว้างขึ้น เพื่อให้ทุกคนได้เห็นถึงความทุ่มเทและความตั้งใจจากพวกเรา และในส่วนของโชว์จะเป็นการแสดงที่คนไทยได้พัฒนาศักยภาพของตัวเอง และถ่ายทอดมาเป็นการแสดงที่จะทำให้คนไทยเซอร์ไพรส์และตื่นตาตื่นใจมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีกติกาพิเศษที่เรียกว่าปุ่ม GOLD BUZZER ที่จะทำให้เราทุกๆคนร่วมลุ้นไปกับทุกๆการแสดงบนเวทีแห่งนี้ และการกลับมารวมตัวอีกครั้งของกรรมการทั้ง 4 ทั้งหมดนี้กำลังจะเกิดขึ้นใน Thailand Got Talent Season 5 กล้าได้อีกทำได้อีกกับเรโซนา
มานะครับเรียนเชิญบนเวทีเลยนะครับท่านแรกรองประธานกรรมการบริหารด้านการตลาดผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ส่วนบุคคลและอาหารบริษัทยูนิลิเวอร์ไทยเทรดดิ้งจำกัดคุณวรรณิภาภักดีบุตรครับท่านที่สองรองกรรมการผู้จัดการสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีช่อง 3คุณสุรินทร์บุษยาพงษ์อนันต์และท่านที่สามครับประธานบริษัทเวิร์คพอยท์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดมหาชนคุณปัญญาเนรัตน์ ที่เรโซนาให้การสนับสนุน Thailand's Got Talent มาถึงตรงนี้เป็นซีซั่นที่ 5 แล้วครับ
ก็ก่อนอื่นขอสวัสดีน้าเน็กนะคะ
สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีท่านผู้แทนสื่อมวลชนนะคะ ท่านบริหาร จากไทยทีวีช่อง 3นะคะแล้วก็จาก
ครับ
WorkPoint Entertainment
ครับ
นะคะ สวัสดีคุณสิริตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็พี่ตานะคะ ก็เผลอแป๊บเดียวนะคะ Thailand Got Talent ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นซีซั่นที่ 5 นะคะแล้วก็น้าเน็กก็อยู่กับเรามาทุกซีซั่น
ขอบคุณมากครับ
นะคะ
ขอบคุณที่ยังจ้างอยู่เรื่อยๆครับ
ก็ ในปีนี้เนี่ยเรโซนาและเรโซนาเมนก็ยังเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ เราก็มองว่า โดยคอนเซ็ปต์ที่บอกว่า กล้าได้อีกนะคะ แล้วก็ กล้าได้อีกทำได้อีกเนี่ยก็เป็นแนวคิดที่เหมาะที่สุดกับรายการนี้
ครับ
นะคะ แล้วก็เราก็ภูมิใจที่ตลอด5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราได้ เป็นแรงกระตุ้นสนับสนุนให้คนไทยจำนวนมากเนี่ยที่มีความกล้าแล้วก็ออกมาแสดงความสามารถที่ตัวเองมีที่ตัวเองชอบนะคะบนเวทีแห่งนี้นะคะเป็นความภาคภูมิใจของเราทุกคน แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะปีนี้เนี่ยเราก็อยากให้มีคนไทยเนี่ยมาแสดงออกถึงความกล้านะคะดูมอแล้วก็เป็นผู้ที่พิชิตเงินรางวัล10
ครับ
ล้านบาท
ครับ
นะคะอีกปีหนึ่งค่ะ
ครับท่านแรกครับคุณวรรณิภาภักดีบุตรครับ
ก่อนอื่นนะครับ เรียนนะครับคุณสุภัทรานะครับ จาก Unilever นะครับเรียนคุณประสานแล้วก็คุณประวิทย์นะครับจากไทยทีวีช่อง 3นะครับก็ คุณปัญญานะครับคุณอ้นด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ในนามของช่อง 3นะครับผมก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับคนไทยทั้งประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยแฟนของไทยทีวีสีช่อง 3 ทุกท่านที่ปีนี้รายการ Thailand Got Talent กลับมาอีกแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยช่อง 3 เราเนี่ยแต่เริ่มต้นเลยนะครับเมื่อ 4 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
เราตั้งใจว่าจะหารายการสักรายการหนึ่งที่เป็นรายการสำหรับครอบครัวจริงๆในช่วงวันสุดสัปดาห์นะครับก็ 5:30 ถึงทุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับ จนเราเจอรายการนี้เป็นรายการแรกนะครับก็ ก็คิดไม่ถึงนะครับว่าจะได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นมาทุกๆซีซั่นนะครับ อันนี้เป็นซีซั่นที่ 5 แล้วที่จะมานี่นะครับ
ครับ
ก็ไม่ใช่เพียงแต่รายการที่ประสบความสำเร็จอย่างเดียวนะครับ ทางไทยทีวีสีช่อง 3 เองก็ประสบความสำเร็จกับเวลานี้เป็นอย่างมากด้วยนะครับ จากการมี Thailand Got Talent นะครับปัจจุบันนี้เราก็มีรายการที่เป็น format จากต่างประเทศนะขยายเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนผมคิดว่าผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็จะสามารถที่จะมั่นใจได้นะครับว่าเปิดมาที่ช่อง 3 เวลานี้จะได้ดูรายการที่เป็น format จากต่างประเทศแน่นอนนะครับ
ครับ
ก็ต้องถือว่า Thailand Got Talent เป็นคนที่เป็นรายการที่สร้างนะฮะความสำเร็จให้กับช่อง 3 โดยแท้จริงในช่วงเวลาที่ว่ามานะครับ
ขนาดลูกพี่ของผม จะมีเวลามาดูแลรายการนี้หรือเปล่านะคุณปัญญานี่คุณในฐานะผู้ผลิตดูแลมา5 ปีนี่เป็นปีที่ 5
ครับก็มีทีมงานดูแลครับทีมงานซึ่งก็เป็นผู้ที่ลง detail รายละเอียดต่างๆแล้วที่นันเน็กพูดนี่น่าจะถูกต้องนะว่าเรื่องการดูแลเนี่ยเป็นการดูแลที่ต้องเก็บรายละเอียดอย่างมากเลยนะตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วมาถึงซีซั่นที่
ครับ
5 นี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของระหว่างการถ่ายทำคือก่อนนั้นนะฮะตั้งแต่เปิดรับสมัครหรือว่าเฟ้นหาผู้คนซึ่งมาจาก ทุกวิถีทางทุกโอกาสนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเปิดรับสมัครหรือการเปิดโอกาสให้ทุกๆคนเข้ามาเนี่ยมันสนุกตั้งแต่ตรงนั้นแล้วนะและประสบการณ์ต่างๆที่เป็น4ซีซั่นเนี่ยมันก็ได้สร้างสมมาถึงซีซั่นที่5ก็จะเป็นความตื่นเต้นของทีมงานในแต่ละครั้งเนี่ยก็ลุ้นแล้วก็สนุกไปด้วยกับสิ่งที่เขาไม่ได้เจอมาซึ่งเป็นความกล้าของคนไทยซึ่งเป็นความกล้าในแง่สร้างสรรค์แล้วก็จะเจอตามภูมิภาคต่างๆเวลาเข้ามาในห้องส่งเนี่ยก็มาเจอแล้วก็เขาก็สรรสร้างสิ่งต่างๆที่เป็นการทำงานร่วมกันกับทีมงานด้วยทั้งทีมงานก็ลุ้นแล้วก็สนุกไปด้วยไม่ใช่เฉพาะผู้เข้ามาแข่งขันหรือว่าคัดเลือกแม้กระทั่ง กรรมการและพิธีกรเองก็เหมือนกัน
ครับ
ทีมงานก็ลุ้นไปด้วยว่ากรรมการ4ท่านนี้จะเลือกไปทางไหนจะตัดสินไปทางไหนจะเกิดเหตุอะไรให้มีการที่จะให้ตัวเองจะต้องตัดสินใจกันมากมายขนาดไหนก็น่าลุ้นและก็น่าตื่นเต้นแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ผลจาก4ซีซั่นมาก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ออกมาเป็นผลงานที่เป็นคุณภาพมากๆเป็นที่ยอมรับมากๆเพราะฉะนั้นในซีซั่นที่5นี้ก็จะมีพิเศษอีกด้วยเดี๋ยวนี้นั่นนี้ก็คงจะบอกว่าจะเป็นอะไรแต่ว่าประเด็นคือว่าความสำเร็จก็คงจะมาเยือนรอสำหรับความกล้าของทุกท่านที่จะเข้ามาทางด้านนี้กับ 12 ล้านด้วยนะฮะก็จะยินดีสำหรับผู้ที่จะถูกคัดเลือกเป็น
ครับ
Thailand Got Talent ในซีซั่นที่ 5 นี้ด้วยนะครับ
ครับลูกพี่ผมตอบรวดเดียวสักคำถามไม่ได้ใช้เลยนะฮะ ปัญญานิรันดร์กุล
เบนอยู่เวทีนี้มา 5 ปีนะคะ แล้วก็เห็นคนประสบความสำเร็จจากเวทีนี้ไปหลายคนเบนเชื่อว่าทุกคนมีความฝันนะคะ เวทีนี้ก็จะเป็นอีกเวทีหนึ่งที่ทำให้ความฝันของคุณเป็นจริงได้ แค่ตอนนี้คุณก้าวเข้ามา คุณก็ถือว่าเป็นคนที่กล้าคนหนึ่งแล้ว ขอให้ความฝันของคุณเป็นจริงค่ะ
มันเป็นสิ่งที่เราเฝ้ารอค่ะ เราจะได้เห็นคนที่ขึ้นไปอยู่บนเวที เขามาด้วยความหวังค่ะ เขามาด้วยพลัง และพลังของเขาค่ะ จะส่งกลับมาหาแม่ เพราะฉะนั้น Thailand Got Talent Season 5 ครั้งนี้ มันจึงเต็มไปด้วยความหวังและความฝัน ที่แม่จะเฝ้าดูค่ะว่าคนไทยจะเอาอะไรออกมาโชว์ค่ะ
ยินดีที่ได้งานทำอีกปีหนึ่งคอยตัดสินคนนั้นคนนี้ปกติไม่ค่อยชอบตัดสินใคร แต่พอได้ตัดสินแล้วรู้สึกมันมือดีเหมือนกัน และหวังว่าคงจะได้เจอ พี่น้องชาวไทยที่น่ารัก อยากแสดงออกมากันเยอะๆนะครับ
นี่คือ Thailand Got Talent ซีซั่นที่ 5 ของคนไทยทุกคนนะครับ และก็เป็นซีซั่นที่ 2สำหรับผม สิ่งที่เราทำผิดพลาดไว้เมื่อปีที่แล้ว ปีนี้จะเป็นการสกัด จุดทั้งหมด ไม่มีความสงสาร ไม่มีความน่ารัก ไม่มีอะไรทั้งสิ้น สิ่งที่จะมอบสู่สายตาประชาชนคือโชว์ที่ดีที่สุดเท่านั้น
เตรียมพบกับการกลับมาของพวกเขาทั้งสี่และอีกหนึ่งความพิเศษที่กำลังจะเกิดขึ้น ปุ่ม Go Buster ปุ่มพิเศษเข้าสู่รอบ semi-final
มันยิ่งกว่าทางด่วนอีกค่ะ คือจ่ายตังค์ก็ไม่ได้นะคะ ต้องเอาชนะใจคณะกรรมการให้ได้ค่ะ
จริงๆ ปุ่ม Go Buzzer นี่ควรจะมีมานานแล้วนะ ในความคิดนะเพราะเบนรู้สึกว่าโชว์บางโชว์เนี่ย มันดีซะจนทำให้เรารู้สึกว่า คุณไม่จำเป็นจะต้องไปตัดสินอีกรอบนึงอ่ะ คุณควรจะเข้าไปเลย
ก็คนสมัครเข้ามาเป็นพันเป็นหมื่นแล้วเราสามารถ กดเอาแต่ใจตัวเองจากปุ่ม Go Buzzer ได้ครั้งเดียวนี่ มันต้องคิดหนักเหมือนกันเนาะ
สุดท้ายแล้วบอกไม่ได้ว่าจะใช้หรือไม่ใช้ แต่ก็ขออวยพร ให้ทุกคน ได้มีโอกาสที่ทำให้กรรมการคนใดคนหนึ่งอยากไปกด Go Buzzer
ปุ่ม Go Buster คืออะไร และใครจะได้จากพวกเขาทั้งสี่ไป รู้กันเร็วๆนี้
ขอเสียงต้อนรับกรรมการทั้งสี่ท่านและ Go Buster เอาล่ะเด็กๆผมจะให้โจทย์ง่ายๆก็คือว่าตอนนี้นึกหนึ่งประโยคที่คุณอยากจะพูดตอนนี้ ประโยคเดียวเท่านั้นคุณอยากจะบอกคนไทยทุกคนสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติและพวกเราที่อยู่ตรงนี้ในวันเปิดซีซั่น 5 อย่างเป็นทางการครับเริ่มต้นจากผู้อาวุโสกันเลย คุณนิติพงศ์ครับคุณอยากจะบอกอะไรกับพวกเรา
คนไทยเป็นคนดีมากครับ
คุณเบนซ์พรชิตาครับคุณอยากจะบอกอะไรพวกเราครับ
พูดต่อเขาไม่ลำบากนะคะเนี่ย
ลำบากเลยอย่าเป็นอย่าไปสนใจว่าเขาพูดอะไรนะครับจะง่ายขึ้นเยอะครับ
เหรอคะ ก็อยู่มา5 ปีนะคะแล้วเบนก็เห็นความสามารถของคนไทยและเบนเชื่อว่าปีนี้ก็จะมีคนเก่งไม่แพ้กับปีที่ผ่านๆมาด้วยค่ะ
แม่จ๊ะ
จ้ะพ่อจ๊ะ
ตามแม่แล้วจ้ะ
ปีนี้นะคะ จะไม่เสียน้ำตานะคะ อย่ามาทำให้สงสารนะคะ อย่ามาดราม่าใส่นะคะ จะไม่ร้องไห้ให้ด้วยค่ะบอกเลย นะคะใช่ไหมคะเป็นชลาทิศ
ค่ะ
ค่ะ
งั้นต่อที่คุณเบน คุณเบนชลาทิศครับพูดอะไรกับพวกเราหน่อยครับ
ปีนี้จะเป็น Thailand Got Talent ปีที่ดีที่สุดของคนไทยทุกคนครับ
1 2 3กดปุ๊ชแล้วสิ่งอัศจรรย์จะเกิดขึ้นนะครับ ทั้งสามท่านพร้อมนะครับ3 2นี่พัชรศรีเมื่อวานเจอรุ่นน้องที่เดอะมอลล์เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟัง แกก็รู้จักแกก็รู้จักโอเค ครับพร้อมนะครับ3 2นี่แล้วมันบอกรู้จักแกด้วย ไม่เอานะไม่เอานะโอเคเดี๋ยวค่อยคุยกันนะโอเคพร้อมนะครับ3 2 1 Go Buzzer ลักษณะแตะกันเหมือนอย่างกับกรวดน้ำนะครับสามารถแตะกันต่อๆได้นะครับและนี่ Go Buzzer พร้อมกันนะฮะจับข้อศอกจับแขนกันได้นะฮะ ผมไม่กล้ายืนใกล้นิติพงษ์ฮะเขาเป็นคนไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ นั่นเห็นไหมล่ะ บนเวทีเรียบร้อยนะครับขอเสียงปรบมือกับทุกท่านด้วยนะครับ
ก็กดได้เช่นเดียวกันหรือว่าแบบคนดูในห้องส่งแล้วแบบกดดันหรือเชียร์หรือเกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบกรรมการอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ก็กดได้เช่นเดียวกันมันจะมันตรงนี้แหละแล้วแม้ว่าใครที่ได้เป็น
ใช่
GOLD BUZZER ไปแม้ว่ามันเป็นเกียรติเป็นศรีตระวงตระกูลอ่ะ
จริง
เนาะมันแบบมัน
เขาไม่แข่งกับใครเลย มันเข้าไปเลย
สุด ยังไม่เห็นใครเลยค่ะ
พี่ว่าไง
อยากเห็นเหาะได้
ฮะ
เหาะได้หายตัว
โอ้โห
นั่นแหละอย่างอื่นไม่เลย
อย่างอื่นเฉยๆเห็นมาเยอะ
ปาอันนี้พูดเล่นก็คืออยากเห็น คนทำสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองมี
ค่ะ
สิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นอยากจะทำ ก็ให้ทำก็ตอนนั้น
ค่ะ
พี่เป็นเหรอคะ
ครับ ต้องดูก่อนว่ามีใครยั่วยวนเราได้บ้างครับฮะ
ดูก่อนว่าผ่านเบนได้หรือเปล่าเหอะ
ปีนี้ถ้าดูจะโหดนะว่าโหดไหม
ครับ ก็พยายามที่จะ เก็บ พวกความสงสารเก็บความน่ารักอะไรเอาไว้นะครับก็อยากจะเอาโชว์ที่ดีที่สุดให้คนดู
สะกิดกันด้วยนะว่าพี่อย่าดราม่านะพี่อะไรอย่างเงี้ยฉันก็ใจอ่อนอีกแล้วโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หนูสิดราม่ามาปีที่5เนี่ยปีนี้นะก็เรียกว่าจริงๆดราม่ากับคนไทยอยู่คู่กัน แยกกันไม่ได้นะอันนี้เป็นความจริงที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกคือดราม่าหนึ่งแต่ที่เหลือเขาไม่ดราม่ากับเรานี่ทุกคนจะยืนยันว่าจะเอาความเก่ง เดี๋ยวรอดูว่าจะออกมาเป็นยังไงปีนี้คิดว่าน่าจะมีคนเก่งๆอยู่เพียบค่ะ
เนาะอุไรเนาะ
ว้าย เดี๋ยวตบนะเขาตบนะ
โอ้ยมันมีรถเหรอมันต้องเพิ่มป่ะเงินต้อง10 ล้านอ่ะคือแบบเราก็ต้องตัดสินแทนคนดูเนาะถึงแม้ว่าไม่ใช่เงินเราก็ตามเงี้ยนะแต่เราก็รู้สึกว่าโอ้โหคนที่ได้ที่หนึ่งแล้วก็เป็นแบบที่หนึ่งของประเทศไทยอ่ะแล้วก็ขึ้นชื่อว่ามาจาก Thailand Got Talent ซีซั่น5แล้วได้เงิน10 ล้านเนี่ยก็ต้องให้สมศักดิ์ศรีอะค่ะ โอ้โหเหมือน
อ๋อไม่มีแน่นอนครับ
มีแซ่นะเป็นมีแซ่ปีนี้ไม่ถูกใจเครียดเลย
ไม่มีครับไม่มีสงสารอะไรทั้งสิ้นครับ
นี่เป็นไงอ่ะ
พี่ดี้ยังสงสารอยู่ไหมคะปีนี้
ไม่โหดเลือดเย็นเลือดเย็น
เลือดเย็นๆก็อยากฝากน้องๆว่าไม่ต้องเกรงมากนะครับทำให้ดีที่สุดแล้วก็พี่เป็นเอาใจช่วยครับ
เชื่อนิ่ม โอ้ตายที่พูดมาทั้งหมดไม่ต้องเกรงเลยนะ ค่ะขอให้เกรงให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็มาคลายกันบนเวทีนะคะครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะขอให้คุณทำมันให้ดีที่สุดค่ะจริงๆแล้วเราเอาใจช่วยคุณนะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อคุณกล้าที่จะก้าวมาบนเวทีนี้แล้วเต็มที่
ก็เป็นหนึ่งกำลังใจค่ะเพราะว่าบางทีบางคนคิดมา 20 ปีแล้วแต่ขึ้นมามันได้แค่นี้จริงๆอ่ะแต่อย่างน้อยคุณก็ได้ทำในสิ่งที่คุณรักเป็นว่าไม่ต้องอายแล้วก็ไม่ต้องกลัวคือทำให้ดีที่สุดจะโดนว่าหรือโดนชมมันก็เป็นความตั้งใจของคุณแล้วเพราะฉะนั้นก็ทำให้เต็มที่
ถูกทุกข้อ สั้นๆทำไมสั้นๆก่อน